สวัสดีครับ ผมต้องรถมือ 2 จัดทรงนะครับ วันนี้ผมมีรถ Mazda สวยๆเลยนะฮะปี 2018 เป็น 1.3 High Connect เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะครับ ว่าจะถูกใจใครไหม เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้าน ไปชมกันครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมอยู่กับ Mazda 2 สภาพสวยๆเลยนะฮะ คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับถูกใช้งานมาแค่มือเดียวนะฮะ สภาพโดยรวมก็สวยๆครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มีของแต่งให้แล้วรอบคันเหมือนเดิมนะฮะ ตามสไตล์ของร้านเราเลย ใครที่เป็นสาวก Mazda นะ ลองดูนะครับ คันนี้ก็ประหยัดน้ำมันนะ เป็น Eco Car นะ เครื่อง 1,300 ซีซีเท่านั้นเอง ใช้งานได้ครอบคลุมทั่วไปฮะ ในเมืองก็สะดวกสบายนะฮะ ไซส์ไม่ใหญ่มาก ด้านท้ายรถประมาณนี้นะครับ มีของแต่งเป็นสเกิร์ตท้ายแล้วก็ตูดเป็ดนะครับ ท่อด้านหลังเป็นท่อหลอกนะฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด เพิ่มความปลอดภัยเข้าไป ลูกค้าท่านไหนที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะฮะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะฮะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยฮะสำหรับรุ่นนี้ สภาพภายในตามที่เห็นนะครับ คอนโซลยังสวยอยู่นะฮะ ออปชั่นก็ครบๆครับสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สภาพเบาะยังสวยนะฮะ เบาะหนังไม่มีฉีกขาดนะ เป็นสีดำตัดด้ายแดงสวยๆ ถ้าสนใจลองเข้ามาทดลองขับกันได้นะฮะ ใครที่อยากจะเข้ามาเห็นรถจริงไม่ห่วงรถนะฮะ สภาพด้านหลังตามนี้เลยนะครับ ก็เบาะสวยๆไม่ฉีกขาดนะฮะ เพราะว่าเบาะเราหุ้มให้ใหม่ทั้งคันนะครับคุณลูกค้า โดยรวมแล้วด้านหน้าเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรถ Mazda 2 เกียร์ออโต้ ออปชั่นเหลือๆครบๆฮะ เครื่องเกียร์ปกติขับขี่ smooth ฮะ กุญแจมีให้แล้ว 2 ดอกนะครับ ไม่ต้องเอาไปทำเพิ่ม เลขไมล์ของรถคันนี้อยู่ที่ 110,000เท่านั้นนะฮะ ใช้งานมาไม่มาก รถคันนี้เป็นปี 2018 นะฮะ ปี 2018 ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะฮะ ก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ก็สามารถจุของได้พอประมาณสำหรับ Mazda 2 ตัวนี้เป็นรถเก๋ง Eco Car ไซส์เล็กๆนะฮะ ท้ายเดิมๆจากโรงงานนะฮะ สังเกตจากรอยตะเข็บนี่นะ รอยอาร์คทุกอย่างอยู่ชัดเจน ฝาเดิมๆจากโรงงานนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายหรือมีอุบัติเหตุหนักนะฮะตะเข็บทางด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับรอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานเส้นสายตรงทุกจุดนะครับในส่วนของห้องยางอะไหล่ฮะเดี๋ยวดูนะฮะนี่นะครับ รอยอาร์คทุกอย่างตามคลิปเลยนะครับ มีให้เห็นชัดเจนรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวถังเดิมๆท่านไหนสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมมีเบอร์โทรวางไว้ให้ด้านล่างแล้ว เครื่องยนต์ของรถคันนี้เป็นเครื่อง 1,300 ซีซีนะฮะเป็นเครื่องใหม่แล้วนะฮะเป็น Sky Active Technology ขับขี่ smooth ฮะใช้งานในเมืองสะดวกสบายนะฮะตัวถังด้านหน้าเดิมๆจากโรงงานนะฮะจากรอยอาร์ครอยตะเข็บทุกอย่างมีให้ครบทุกจุดท่านไหนสนใจนะฮะโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะฮะรถคันนี้ผมขอเสนอขายที่ราคา 409,000 บาทเท่านั้นนะฮะรถมือเดียวป้ายแดงมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ
เจ้ามาสด้าคันนี้ถูกใจไหมครับ ถ้าถูกใจนะฮะยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีเลยนะครับ โทรเข้ามานะฮะโทรเอาไวกว่าพิมพ์นะครับ มีชุดแต่งให้แล้วรอบคันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถคันใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะฮะไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ